กระทั่งวันต่อมาเมื่อสินสมุทรตื่นจากอาการเมาแล้วนางสุวรรณมาลีก็รีบนำเอาเรื่องนี้ไปฟ้องลูกทันทีทำให้สินสมุทรเนี่ยโกรธจนเลือดขึ้นหน้าอาละวาดและสังหารโจรสุรังจนตายอยู่บนเรือของเขาเองเหล่าลูกเรือเนี่ยก็พากันตกใจและก็กลัวมากพวกสมุนโจรจึงจำใจต้องยอมรับสินสมุทรให้ขึ้นเป็นกัปตันเรือคนใหม่แล้วออกเดินทางกันต่อสินสมุทรก็เลยสั่งการให้เรือโจรสลัดออกตามหาพระอภัยมณีในมหาสมุทรซะก่อนแต่ทว่าในระหว่างการเดินเรือเนี่ยเหล่าเทวดากลับดลบันดาลให้ลมพัดเอาขบวนเรือของโจรสลัดให้แล่นไปขึ้นฝั่งที่เมืองรมจักรเมืองของศรีสุวรรณน้องชายของพระอภัยมณีซึ่งจนมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับศรีสุวรรณก็ได้อยู่ปกครองเมืองรมจักรกับนางเกษราจนมีลูกสาวด้วยกันแล้วหนึ่งคนชื่อว่าอรุณรัศมีเมื่อเรือโจรสลัดของสินสมุทรแล่นมาถึงหน้า